วันนี้แม่จะมาแนะนำกับลูกๆหลานๆและเพื่อนๆทุกคนนะ คนที่สูงวัยหรือยังวัยรุ่นอยู่ ถ้าอยากใช้แป้งดีๆนะ แม่แนะนำเลย แม่เนี่ยใช้แป้ง อินโนเวียผิวผ่อง เนื้อบางเบามากเลย แล้วก็เนียนนุ่มดุจกำมะหยี่เลยนะ เนื้อแป้งเขาน่ะ แล้วก็เมื่อเรามาใช้กับผิวหน้าเนี่ย เมื่อมาใช้กับผิวหน้าเนี่ยนะ ผิวหน้าจะเนียน เนียนแล้วก็เรียบ แล้วก็รู้ไหมว่ามันติดทนนานตลอดทั้งวันเลย เนื้อแป้งมันก็บางเบามาก แล้วก็ยังกันน้ำกันเหงื่อ กันแดด มี SPF PA บวกบวกนะ 4 เท่าเลยอ่ะ เห็นไหม เมื่อเราใช้แล้วไม่ต้องกังวลอะไรเลย แม่ใช้แล้วเนี่ย แม่ใช้แล้วแม่บอกว่า แม่สบายใจมาก มีให้เลือก4ผิวนะ ทั้ง ผิวขาวเหลือง ผิวเนื้อสองสี แล้วก็ผิวเหลือง เนื้อสองสีนะ แล้วก็ สีแทน คนติดใจลูกค้า มาสั่งซื้อนะ เชื่อไหมว่าเขาสั่งซื้อ แล้วเขาถามว่า โอ้โหทำไมมันสวยขนาดนี้ มันเนียนขนาดนี้ แม่ก็เลยบอกว่า ถ้าอยากซื้อน่ะ ให้กดไปที่ตะกร้าของแม่เลย แม่สำอางอย่าหยุดสวยนะ ฝากไว้ กดไปเลย แล้วไปเลือกดูว่าในนั้นน่ะมันมีให้เลือกเยอะ แต่ที่แม่ ดีสนใจและราคามันไม่แพงไง จับต้องได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าแป้งของเรามันดีจริงๆ ขายดีมาก แม่ขายดีมากเลย แล้วเนี่ยบอกกระซิบบอกนะ รีบสั่งซื้อกันเลยนะ เพราะว่ามันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว นะ เหลือน้อยเต็มทีแล้ว เพราะนั้นฝากเอาไว้ ไปกดตะกร้าของแม่ดูเลยนะ แล้วฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือใครที่ มีตะกร้าแล้ว และยังไม่มีผลิตภัณฑ์ มาจิ้มเอาผลิตภัณฑ์ของแม่ไปวางไว้ที่ร้านเลย แล้วก็ แนะนำเพื่อนๆให้ซื้อเราจะได้เปอร์เซ็นต์นะ TikTok เขาจะให้เราเขาจะโอนให้เราเสร็จเลยนะคะ เพราะนั้นฝากไว้ แม่ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองใช้ดูนะ ลองใช้ดู ขอให้ปีใหม่แล้วเนี่ย อยากให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีแล้วมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะลูกนะ สาธุ